สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ 6 มิถุนายน 68 ครับ คลิปนี้มานำเสนอแนวทางตำลาวสู่พี่น้องซี่ครับผมตำลาวครับเป็นแนวทางตำลาวของพ่อไพบูลย์เด้อครับพี่น้องตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ สำหรับพี่น้องซี่ที่เป็นสายบนครับพี่น้องเนาะ สายบน ครับ ว่าบางหัน พอหลุดเด้อครับผมหลุดไปครับพี่น้องเนาะเลขออก26กับ96ครับผมครับ26กับ96แต่ว่าหลักหน่วยพอกับมา6อยู่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่า2กับ9บ่มาครับผม เอามาตามกันต่อเช่นเคยครับผมแนวทาง ตำลาวกับพ่อไพบูลย์เด้อครับผมงวดวันที่6มิถุนายน68ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอ นำเชียร์พารวยกับขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังตำลาวกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับผมวันดีครับนำเชียร์พารวยครับ
ครับ เอาพ่อมา ด่วนๆครับผมตามต่อเช่นเคย
กำลังคือออกไป ตามเขาพอดี
ใกล้แล้วไม่พอเดี๋ยวจักทง
ได้ตามท่องเดียวครับปีนี้มันวานก่อนโมแหมมันก็เล่นช่วงไอ้วานไว้แล้วฝนบ่มาแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มันก็เลยเขาเกิดบ่เกิดเป็นบางมองไหม
ครับ ที่เหลือก็ยังดีเห็นบ่พอ
ครับครับครับ
ใครอยู่พอ น้องเสียก็
งวดที่แล้วดึงรับผิดเนาะครับเนาะเลขชุดก็เลยบ่มา
ครับพ่อ
ปกติหลักสิบมันเข่าอยู่มันมีสองอยู่แต่ว่าพ่อดึง4 7 8มันก็เลยบ่ถือเนาะครับเนาะ
ครับ เอามาชุดเต็มก็ได้พ่อ
ครับงวดนี้เอาไปเด้อน้ำเชื่อครับด้วย
ครับผม ครับ
เด่นว่าเด่นหลักสิบเด้อ
ครับผม
พ่อให้เด่นหลักสิบนี่สี่โต
ครับผม
งวดนี้ดึงมาสี่โตเลย
หลักสิบบน
เด่น 1 4 6 9
7ที่พ่อ
1 4 6 9
1 4 6 9
ครับผม แล้วก็
1469
ชุดเด่นสี่ชุดครับ
ครับผม
ไอ้นำเชียร์พารวยดึงเด่นลงมา4กับ9
เด่นมาก4กับ9ครับผม
ผมว่างให้สี่ชุดครับอันหนึ่งมากอะ13
13
6มากอะ63
63
4มากอะ47
47
9มากอะ97ครับ
9มาก97ครับผม
ครับผมช่วยรับร้อยนั่นพ่อว่างไอ้ยุดอกงวดเด็กครับหากับแปดเด้อเด่น
ครับ 5กับ8เป็นหลักร้อยครับผม
ครับครับเดี๋ยวพ่อว่างให้สี่ชุดเนาะ
ครับผม
513
513
563
563
847
847
897
897
ไม่เท่านี้ครับผม
4คู่3ตัวครับผมตรงๆครับพี่น้องเนาะเน้นตรงๆครับสำหรับเลข บนกันลางน้ำแต่ว่าเน้นไปที่บนนะครับผม เลขของ
เน้นบนครับผมนำเชียร์พารวยมันบ่เบิ้ลโดนแล้วเนาะ
พ่อ เอาแมนอยู่พ่อ บ่บน
อันเบิ้ลก็เอาลงเลขเบิ้ลจักสองชุดนะครับ44กับ99เนาะ
4499เลขเบิ้ลเด้อครับผม กันเบิ้ลไปนำ
เบิ้ล
ครับ มักแบบสุดๆตัวใดพอ ชนแห้งนี่
แบบสุด สุดเลยคือ847
847
ครับผม นี่แหละ
ครับ สุดเด่นเลยครับผม847นี่แหละครับเอา พอก็จะออกไปสามเขาต่อครับผม นี่เริ่มมีแดดแล้วดิพอทั้งนี้ ครับ
ครับครับเมื่อคืนนี่ตกเมื่อวานนี่ตกครับอยู่เด้อเก่ามาเชี่ยตกก็มองเต็มละ
อ๋อ ครับ
ตกแต่ตั้ง6 โมงแลง
ทั้งนี้ เริ่มมาแดดแล้วพอบัดนี้แต่ว่ามื้อนี้ก็ส่งสิคืออยู่พอขี้ฟ้าหลายอยู่ ครับ
<laughs>
<laughs> มื้อแรงบ่เนี่ยฮ้อนเอาอยู่นี่ เอา
ครับผม
กลับมาเสียก็สิรบกวนพอส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพ่ออยู่ดีมีแห้ง สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม แนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับงวดวันที่6 มิถุนายน 68ครับพี่น้องเนาะ ครับ มหันเพิ่นให้เลขเด่น มาแค่ สามตัวครับผม เลขเด่นหรือว่าเลขหลักสิบครับ
เดี๋ยวค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ นำเชียร์ว่าจังไดครับผม
พ่อได้ยินพ่อไพบูลย์ว่า ฝากเลขเบิ้ลเนี่ยมันบ่เบิ้ลโดน ข่อยฝันนั่นแม่เฒ่า เพิ่นบอกไปอยู่ ไปแม่ไปอยู่ห้องข้างล่างนั่นแม่ ห้องเบอร์ 11 นั่นแม่
อ๋อ
ข่อยฝากเอฟซี ตึกหยังเฒ่าที่เฮาเคยอยู่ 41 บ่
44
44 บ่เฒ่า
ห้อง 44 ดีนำเชียร์
อ๋อ ห้อง 44
ครับ
ตึก 41
แม่น
บัดนี้เพิ่นบอกว่าลงมาอยู่ตารางแม่ ไปเอาแม่ ห้องเบอร์ 11 เพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ บ่แน่
ข้อยก็เลยอยากบอกเอฟซีว่าเลขฝันข่อยมักสิไป
แม่น
ลาว
ระวังเบิ้ลเด้อครับผม วันศุกร์ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ นำเชียร์เอามาฝากครับผม ครับ พอดีเฮ็ดแนวกินอยู่ทางข้าง ได้ยินสัมภาษณ์กันว่า เพราะว่าเลขเบิ้ลบ่มาโดนแล้วครับผม กันเบิ้ลไว้นำครับ เอามาสรุปตัวเลขของพ่อไพบูลย์เด้อครับผม พ่อไพบูลย์ครับ ตำลาวงวดวันที่ 6 ครับพี่น้องเนาะ ครับ หลักสิบเพิ่น 1469 เด้อครับผม 646 1469 เด่นบนดึงลงมาจะเป็น 4 กับ 9 ครับ 13 63 47 97 ครับผม ชุดสองตัว หลักร้อย 5 กับ 8 ครับผม 513 563 847 และ 897 ครับ เน้น 847 สำหรับเลขเบิ้ลพ่อให้ 44 กับ 99 ครับผม แล้วก็ฝากเลขฝันนำเชียร์นำครับพี่น้องเนาะ 44 11 และ 41 ครับผม ครับ 44 11 และ 41 เด้อครับผม เลขฝัน
11 ที่เขา
11 และ 11 นำเชียร์ ครับ เอา ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม ตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง 6 มิถุนายน 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ